สวัสดีปี 2022 นะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นคลิปสรุป 1 ปีที่แล้วของเรา ซึ่งก็คือวันนี้คือวันที่ 3 แล้วก็ปี 2022 แล้ว มันควรจะต้องทำตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าเลยมาแล้ว โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นด้วยที่เดือนมกราคมใช่ไหม เราไม่รู้ว่าแต่ละคนเริ่มเดือนมกราเป็นยังไงกันบ้าง ของเราก็คือเทอมก่อนหน้ามันเรียนออนไลน์เกือบหมดเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเริ่มมกราของเราก็เลยกลายเป็นคลิปออกกำลังกายที่ทุกคนจะได้เห็นกัน อันนี้ก็คือเป็นคลิปส่งครูช่วงเดือนมกราแล้วก็ก่อนที่จะเข้าหอนะ แล้วพอมาเดือนกุมภาพันธ์ ก็มีสอบเยอะมากๆเวอร์ก็คือแบบว่าเตรียมก็คือสอบกุมภาใช่ไหมแล้วก็หลายๆที่ก็สอบกุมภาก็เลยเป็นช่วงที่แบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ติดโรงเรียนเท่าไหร่ ก็มีรูปถ่ายเล่นกับเพื่อนเพราะว่าเรียนก็ม.3 ก็ไม่ค่อยได้มีเรียนขนาดนั้นก็เลยมีภาพให้ถ่ายเล่นเยอะ
เราตัดคลิปไปตัดคลิปมาเราทำไฟล์หาย เอาเป็นว่าขอใช้เสียงแทนแล้วกันนะ ก็คือเราช่วงเดือนมีนาคมนะ เราก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ แล้วก็มีวันปัจฉิมด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายรูปกับเพื่อนเยอะมากๆ พอมาถึงเดือนเมษาก็สอบเข้า แต่พอหลังจากที่สอบแล้วประกาศผลมาไม่มีชื่อ ก็เลยทำให้เราอยากจะทำอย่างอื่น ก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มทำ YouTube ทำเพจ ทำ IG พอมาถึงเดือนพฤษภาคม ก็เลยอยากจะ แนะนำเกี่ยวกับโรงเรียนให้ทุกคนได้ทราบ จนเป็นที่มาของคลิปสอบเข้าม.1 ม.4 ของจพ.แล้วก็เป็นคลิปที่มียอดวิวสูงที่สุดเลยในช่องเรา ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
มาก็เป็นช่วงเดือนมิถุนาก็มีคลิปมาออกมาเล็กน้อยเพราะว่าเป็นแบบช่วงที่เราเปิดเรียนแล้วใช่ไหมก็เรียนด้วยอะไรด้วยก็ยังแบ่งเวลาไม่ค่อยได้ก็เลยมาแค่คลิปเดียวคลิปเครื่องเขียนเลยพอมาถึงเดือนกรกฎาก็เป็นคลิปที่มี 50 fact คือความจริงเราค่อนข้างสนใจเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนแต่ก็ส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นด้วยอายุที่เกิน 20 ขึ้นไปเกี่ยวกับการลงทุนแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเราอยากใช้แบบเงินตัวเองเป็นการลงทุนมากกว่าก็เลยหยุดเรื่องการลงทุนไว้ก่อนในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็พอมาเดือนสิงหาก็เป็นคลิปที่เราลงเรื่องแบบเรื่องสอบเข้าม.4 อันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่หลายๆคนที่เข้ามาดูแล้วมีความรู้สึกว่าแบบมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้นคือตัวเราเองก็ไม่ได้กะว่าจะแบบมาเล่าว่าต้องอ่านหนังสือยังไงเล่มไหนเพราะเรามีความรู้สึกว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็เลยเลือกที่จะแบบเป็นคลิปแบบว่านั่งคุยกันมากกว่า แต่พอมาเป็นเดือนกันยาก็คือเป็นช่วงเราเตรียมสอบสอวนซึ่งตอนนี้ก็คือสอก็เลื่อนมาสอบวันที่ 9 มกรานี้นะคะทุกคนก็ขอกำลังใจด้วย ต่อมาค่ะมาช่วงเดือนตุลาก็มีคลิปเปิดเกตที่ทุกคนได้เห็นกันแล้วเราก็มีไปเที่ยวด้วยก็เดี๋ยวจะให้ดูรูป ก็เป็นช่วงที่ได้แบบว่าอยู่กับธรรมชาติเยอะมากขึ้นคือเมื่อก่อนเราก็อยู่กับธรรมชาติแต่ว่าแบบไม่ค่อยแบบว่าไปป่าบ่อยขนาดนี้แต่พอแบบได้ไปป่าบ่อยๆก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกถึงความแบบว่าเฟรชของธรรมชาติ ส่วนพอถึงเดือนพฤศจิกาขอแบ่งเป็นแบบว่า ขอภาพเป็น เบลอๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องวีแกนก็เราค่อนข้างกินวีแกนมากินแบบมังสวิรัติมา สักระยะแล้วก็คือกินมาเรื่อยๆแบบว่าไม่ได้กินแบบ 100% แต่ว่าช่วงพฤศจิกากับธันวาเป็นช่วงที่กินวีแกนแบบว่า 100% เลย แล้วการกินก็ทำให้เราแบบว่าได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง คือมันเริ่มมาจากภาพนี้ ซึ่งก็คือเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าแบบว่ามันไม่มีใครที่ควรจะต้องเป็นอาหารของใครไหม ก็เลยทำให้เป็นที่มาของการทานวีแกน แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เกิดว่าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราจะ มาให้ข้อมูลเรื่องวีแกนเพิ่มเติมให้ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นช่วงที่กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นอย่างแบบเห็นได้ชัดอย่างมีนัยยะสำคัญเลย มาถึงเดือนธันวาคมก็มันใกล้จะหมดปีแล้ว แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเคลียร์งาน ซึ่งก็ไม่มีคลิปลงมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ปีนี้ก็จะพยายามทำคลิปให้ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ข้ามปีเขาบอกว่าทำอะไรข้ามปีแล้วก็จะได้แบบนั้นข้ามปีใช่ไหม เราก็คือนอนข้ามปี เพราะฉะนั้นก็ปีนี้ก็คงจะได้นอนมากขึ้นแน่นอนค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย